มีเปลือกมัดมองเลย
แล้วก็มีหมู หมดแล้วไงนี่
สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์ Family นะคะ
ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนี่
ดูค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านค่ะ ดูค่ะ วันนี้ได้อะไรมา
วันนี้ได้
เย้ายวนใจแม่ธันวาอีก
ขนมสับปะรดกับนมอัดเม็ดของน้องจูเนียร์ มานี่เลย
จุ๊บก่อนแล้วอะรอนะห้องนะ
อันนี้ให้แม่ก่อน เดี๋ยวของหนูของหนูข้างล่าง
โอ้ยโอ้ยคุณแม่ธันวาอ้าปากรอแล้ว พ่อจ๋าเร็วๆสิ
โอ้ เดี๋ยวก่อนค่ะ
เจียงมาไหนตัวหนึ่งมอง
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ
ดูอะช่วยแกะ แม่ธันวาจะช่วยแกะพ่อจ๋าเอง พี่มุมเราพี่น้อยรอกินด้วย
โอ้ยแกะไม่ได้หนูแกะไม่ได้เลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อะช่วยแกะ ให้พี่น้อยด้วยเด้ออะ
เดี๋ยว ดูค่ะดูค่ะ โอ้ยโอ้ย
เดะยืนเอาอ่อนนางหน่อย
เดี๋ยวก่อนค่ะ
โอ้ยพี่น้อยได้ชิ้นหนึ่งไปแล้วอะพี่น้อยเอานมเม็ดไหม ให้พี่น้อยด้วย พี่น้อย พี่น้อยไม่กินเหรอ
โอ้ย
โอ้ย
เห็ดเพียง
ชักช้าเทเองเลย
มาไม่มี
อย่าเด้ออย่าไปไล่ น้องโจนี่
โอ้ยเดี๋ยวก่อนอ่ะ อันนี้ของจูนงมิด อันนี้เขากินแล้วเนอะ
กินด้วยกันอะ
อ๋อ
ค่อยๆถะเตนะ โอ้ยล้วงอะให้แม่ธันวาล้วงด้วย โอ้ยโอ้ย อะ คนสิจับเอาเอง เจวาบอกว่าเร็วๆหน่อยแบงค์ โอ้ย
อร่อย แซ่บบะหมี่
ดูค่ะ อ่ะจกเอาเองเลย เจวาจกเอาเองได้ไหม โอ้ยดูค่ะ หูมันหน่อยโพด รูขนมน้อยโอ้ย โอ้ยเจวาจะยกเอาไปหมด
มึงดูมึงปากก่อน ดูก่อน
<laughs> เดี๋ยวเด้อ โอ้ ใส่มือ แม่ธันวาจะกินทั้งกระปุกไม่ได้นะลูก เดี๋ยวพ่อจ๋าหยิบให้
โอ้ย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 
เจ๊วาจะจกไปทั้งกระปุกเลยค่ะอะเยอะๆ โบนังอาจอมเลยเจ๊วา เร็วๆแบงค์ดูค่ะ
เดี๋ยวเลยค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ
โอ้ยโอ้ย
ว่างว่าง
ลูกสาวดู
โอ้ยเดี๋ยวนะ
อ่ะ น้องจูจะกินฝาแล้ว
ติดหรอบอ
ดูดู พ่อจ๋าเอานมเม็ดให้จูอีกหน่อย เร็วเร็วเร็วดูเขาล้วงหาละ เทใส่ฝานมเม็ดตัวนั้น ต้องขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ด้วยนะคะ ส่งขนมอร่อยอร่อยมาให้แม่ธันวากับน้องจูเนียร์กับพี่บ๊อบ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณสำหรับขนมอร่อยอร่อยด้วยนะคะ แม่ธันวากับน้องจูเนียร์ชอบใหญ่เลยค่ะดู
ฆ่าก่อน
ค่าก่อนเร็วอุ้ยดูค่ะค่าด้วย
จูมาฆ่าก่อนเร็ว มาขอบคุณนั่นกัดค่อยๆค่ะ
<laughs> ใจร้อนค่ะ คุณแม่ธันวาใจร้อน
ไปใส่เกลือบเรา ใส่เกลือบดู
จะไปใส่รองเท้าแล้วอะ อ่ะ อ่ะ
บะ
อุ้ยดู
เลย
รู้เฮียหมดแล้ว
ไม่เอา
เอา
ไม่เอา จะน่าไป
เร็วๆเลย
เอา อย่าใส่กระสุนมันน้ำนี่เด้อ
<laughs> โอ้ยจานนะบางจานนึงแบบ โอ้ยพ่อจ๋ากินไม่ทันเลยกินขนมแข่งกันนี่
รอก่อนรอก่อน
<laughs>
กบปุ๊บบอกมันเลยดิ
ดูไอ้เกือบจะเกลียนแล้วเอารองเท้าไปเล่นแล้ว อ่ะ
ไม่มีไม่มี
น้องจูมาเอานมเม็ดกับพ่อจ๋าเลยอะ เทใส่ฝาตัวนั้นอะ ป้อนไม่ทันแม่ธันวาเลยอะ หมดแล้วของแม่ธันวาหมดแล้วโบเบ อนามัยกระปุกเนื้อ อ่ะกินนมเม็ดกับลูกด้วยอ่ะ
เอา
นมเม็ดอ่ะ
หัว
ดูค่ะ
สิกินหรือสิหยาบอยู่เนี่ย
ดูเหยียบทิ้งแล้ว
โอ
โอ้
ย้
ยอ่ะเจ๊แม่ขอชิมด้วยจูอ่ะชิมทีเดียวโกยไปหมดเลย <laughs> น้องจูเนียร์งงเลยค่ะเอา นี่แม่ชิมใช่ไหม แม่ขอชิมนิดเดียวใช่ไหม โอ
ดูยันนี่เลยดิ้
ยดูค่ะ
ดูยันนี่บ่ได้มีเอ้ย
แม่ธันวาขอชิมนิดเดียวลูก หอบไปหมดเลย นมแพะอัดเม็ดนะคะ อร่อยอร่อยค่ะดูค่ะ
กี่คำก็ยังเหมือนเดิม
ดูอ่ะคุณแม่ธันวาขอชิมนมเม็ดด้วย ชิมนิดเดียวเองค่ะโกยทีเดียวหมดเลยค่ะ
เด็กเมืองนี่ กินคำสองคำ
ดูเขียว
ก็ขายแล้วนะ กินเนี่ยกินกลืนเลยเอ้ย
<laughs> น้องจูเนียร์กั้นไว้แล้วแม่ธันวากินเยอะดูหนูกินไม่ทันเลยค่ะดู แม่ธันวาก็จะกินนมเม็ดด้วย โอ้ยงอนแล้ว งอนให้แม่ธันวาแล้วอู้ยดูค่ะ งอนแล้วแม่ธันวากินของหนูหมดเลย
โอ้ยก็ให้มันกินคนเดียวอยู่ให้มันกินคนเดียวอยู่
ดูดู
ให้กินคนเดียว
ดูลูกสาวงอนเลยค่ะ ลูกสาวงอนเลยไม่กินแล้ว
นอนกินนอนกินได้ยังไง
ดูค่ะงอน
โอ้ย
แบงค์มานี่เอาอีก
โอ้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 ย
<laughs> อ่ะเอาอีกดูทางนู้นก็งอนนะ
เดี๋ยวกันค่ะเดี๋ยวกันค่ะ
ดู
รับอ่ะ
ดูลูกสาวงอนแล้ว แม่จ๋ากินนมเม็ดหนูหมดเลย ดูค่ะ โอ้ยดูงอน เอาไว้ให้หนูบ้างเด้อ ดูค่ะ เอาไว้ให้หนูด้วยเด้อ ดูค่ะโอ้ย งอนใหญ่เลย ไหน งอนให้พ่อจ๋านู่นนู่น นู่น อ่ะ งอนไปงอนมาง่วงเฉยเลย ดูค่ะ
ต้องอันนี้ต้องถาม
ดู โอ้ย หมดแล้วขนมอร่อย หมดแล้ว แบงค์มันหมดแล้ว อ่ะ เปิดฝาดูอีก <laughs> ล้วงดู โอ้ย
ฮะ อ่ะ
ดูค่ะ ชมความน่ารักน่ารักแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
ฮะ ไป
ขอบคุณค่ะ